สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เวลาที่สร้างความสุขให้คนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็น่าจะเป็นเวลาที่ลูกน้อยเป็นเด็กทารก หน้าตาไร้เดียงสา แล้วก็เวลาที่พ่อแม่เห็นลูกมีพัฒนาการเติบโตขึ้นเรื่อยๆ พ่อแม่ก็จะหาอะไรที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้ลูกกิน เพื่อจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อหนึ่งถึงห้า เพราะฉะนั้นพวกท่านจงละทิ้งความชั่วทุกอย่าง และการล่อลวงทุกรูปแบบ ความไม่จริงใจ ความอิจฉาริษยา และการใส่ร้ายทุกชนิด เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด ในเมื่อพวกท่านได้ชิมแล้วว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดีเลิศ จงมาหาพระองค์ พระศิลาที่มีชีวิตที่แม้ถูกปฏิเสธแล้ว แต่กลับเป็นศิลาที่ทรงเลือกสรรและล้ำค่าในสายพระเนตรพระเจ้า และพวกท่านเองเป็นดั่งศิลาที่มีชีวิต จงรับการสร้างขึ้นเป็นพระนิเวศฝ่ายวิญญาณ เพื่อเป็นปุโรหิตบริสุทธิ์ เพื่อถวายเครื่องบูชาฝ่ายวิญญาณ อันเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ วันนี้นะครับ ถ้าเราไม่กินเราไม่มีทางโตได้เลยนะครับ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตที่เข้าใจระดับอายุว่าเราต้องกินแบบไหน พระองค์เข้าใจในความจำกัดของเรา ถ้าเราเป็นเด็กนะครับ เราต้องรู้ตัวเองว่าเราเป็นเด็ก หลายครั้งลักษณะของกายภาพกับจิตวิญญาณมันสวนทางกันนะครับ ร่างกายของเราอาจจะเป็นผู้ใหญ่ สามารถนึกคิดตัดสินใจเองได้ทุกอย่าง และนั่นมันคือปัญหาของการเติบโตนะครับ เด็กน้อยเมื่อเขาเป็นทารก ยังไงเขาต้องกินนมนะครับ เขานอน เขาวิ่งไปไหนหนีไปไหนไม่ได้ แต่เมื่อเริ่มโตขึ้น เขาก็เริ่มไม่ยอมกินนะครับ เริ่มอมข้าว แล้วก็เดินหนี พ่อแม่ต้องวิ่งตามป้อน พี่น้องครับ แต่สำหรับพระเจ้าแล้ว พระองค์เป็นทุกสิ่ง พระเยซูทรงตามหาเราเมื่อเราหลงไปให้กลับมาแล้วนะครับ วันนี้มีอาหารอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ ถ้าอยากโตก็ต้องมากิน ถ้ากินนะครับ ยังไงก็โตแน่ๆ แต่ถ้ายังอยากวิ่งไปวิ่งมาไม่กินก็ไม่มีทางโตได้นะครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงกว่าก็คือคนที่เข้ามากิน แต่มันไม่ลงไปถึงระบบย่อยอาหารนะครับ มันไหลย้อนกลับขึ้นข้างบนอย่างเดียว คือเราโตเป็นส่วนๆนะครับ เราโตแต่หัวอย่างเดียว มีความรู้เรื่องพระเจ้ามากมาย แต่ไม่มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตเลย พระธรรมหนึ่งเปโตรวันนี้นะครับ ชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่เราเป็น ชี้ถึงสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าอาหารฝ่ายวิญญาณไม่ลงไประบบย่อยก็คือ พวกท่านจงละทิ้งความชั่วทุกอย่าง และการล่อลวงทุกรูปแบบ ความไม่จริงใจ ความอิจฉาริษยา และการใส่ร้ายทุกชนิด สิ่งเหล่านี้ครับ เราต้องทิ้ง และให้พวกเราเดินเข้ามารับการสร้างจากพระเจ้า วันนี้นะครับเราอาจจะไม่ต้องทานน้ำนมแล้ว แต่ยังไงเราก็ต้องกินนะครับน่าแปลกมากนะครับ ที่เราหลายคนบอกว่าอยากกินมากๆเมื่อกินก็บอกอร่อยมากๆอยากกินอีกแต่ก็มากินเพียงสัปดาห์ละครั้งนะครับถ้าร่างกายของเราต้องกินทุกวัน จิตวิญญาณก็ต้องกินทุกวันด้วยนะครับ ให้พวกเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งในชีวิตของเราที่พระองค์จัดเตรียมและดูแลเราเป็นอย่างดีเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ให้พระเยซูคริสต์มาตามหาเราในวันที่เราหลงเจินไป แล้ววันนี้เราได้กลับมาอยู่ในอ้อมพระหัตถ์ของพระองค์อยู่ในความรักของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่พระองค์ไม่ชอบ และเดินเข้ามาสู่น้ำพระทัยของพระเจ้า ขอพระเจ้าให้เราแสวงหาอาหารฝ่ายวิญญาณ ที่จะทำให้เราเติบโต พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้านำเราให้เรารู้ว่าการเติบโตคือการเปลี่ยนแปลงและขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเรียนรู้จากพระเจ้าของพระองค์ ที่เราจะเลียนแบบพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเดินเข้าสู่ความโปรดปรานของพระเจ้า ขอพระเจ้านำเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์ ขอมอบชีวิตวิธีคิดวิธีการจัดการทุกเรื่องไว้ในอุ้มรักของพระองค์ขอพระเจ้าบอกเราให้เราแน่ใจและแน่ชัดว่านั่นคือวิธีการของพระองค์ ขอพระเจ้านำเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมพุทธวงศ์สรรเสริญครับ